เซ็ง
ห่วยเสียงหยังวะนี่เป็นอิหยัง
โอ้ยจักผู้ใดไปเว้าสู่เมียข้อยฟังบุ ว่าอั่นข้อยไปร้านคาราโอเกะเจ้ามื้อคืนนี่แหละ
เนี่ยตัวจะไปบอกเขาแม่
ด่าข้อยคือหมานี่เว้ย
นั่นกูว่าตัว ตัวไปรับสารภาพสันบ่
แม่ก็บอกตัวนี่มันฮู้ความจริงแล้วเนาะ
โอ้ยหมอนี่แม่ตัวจะไปเฮ็ดจังซั่นแม่ มึงฟังกูบอกหรือเปล่าเด้อ
นี่หยัง
คือจังคดีฆ่าคนตายนี่แม่นบ่
อืม
ขึ้นศาลตัดสินติดคุกยี่สิบปีแม่นบ่
แม่น
ตัวให้การรับสารภาพเขาลดโทษให้ครึ่งหนึงบ่
ลด
บ่เคยกระทำความผิด
ลดอีก
อันนี้สั่น
อายุความเดะสั
อายุความยี่สิบปีนึงก็จบกันไปแล้วแหม แม่นบ่แต่ว่ากับแม่นี่บ่ได้เด้
โอ้ เป็นหยังป่ะ
เอาแค่มึงไปรับสารภาพปุ๊บเท่านั้นล่ะ ไม่ว่ามึงสิเคยกระทำความผิดหรือบ่เคยกระสั่ง
อืม
โทษมึงสิเพิ่มเป็นสองเท่าขึ้นไปเลยมึงหูจักบ่
สองเท่า
เออ แล้วอายุความนี่ บ่มีวันจบสิ้นในบัดนี่
บ่จบสิ้น
เอ้าเขาคือพ่อยามใดเขาก็สิขุดเข้ามายามนั้น ตายบ่บัดนี่ เพราะนั่นนั่นเถียงรถไหมเถียงข้างๆเขาคู่ก็เถียงไปรถอย่าไปยอมรับ เข้าใจบ่เถียงกระต่ายขาเดียวก็เถียงไปเลยเถียงว่าสู้ไปเอิ้นแมงตะไนผมเถียงซอยคือสิเก่งแท้